ประตูตรวจตั๋วของไทยนี่ไม่ต่างอะไรกับประตูให้หมาลอดเลย เพียงเพราะประโยคนี้ประโยคเดียวทั้งสตูดิโอก็เกิดความโกลาหลขึ้นมาทันทีเหล่าผู้ร่วมรายการต่างอดหัวเราะไม่ได้และผู้ชมในห้องส่งก็พากันหัวเราะครืนอย่างครึกครื้น บนหน้าจอกำลังฉายภาพของสถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์ในยามเช้าผู้คนกำลังสัญจรไปมาอย่างเป็นระเบียบและบานประตูที่ดูบอบบางก็ค่อยๆปิดเปิดอย่างต่อเนื่องนี่น่าเหรอคือระบบรถไฟชั้นนำของโลกล้อกันเล่นหรือเปล่า ผู้ที่พูดประโยคนี้พร้อมกับยักไหล่คือแก้วโสภาวิศวกรรถไฟชาวกัมพูชาเธอกอดอกด้วยสีหน้าหยิ่งทะนงพร้อมกับเผยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยการท้าทายรถไฟความเร็วสูงของกัมพูชาเราใช้ประตูที่แข็งแรงกว่านี้เยอะของแบบนี้แค่เด็กก็กระโดดข้ามได้แล้ว พิธีกรรายการก็ผสมโรงจริงด้วยครับบางทีประตูคอกหมาที่บ้านผมยังจะแข็งแรงกว่าอีกผู้ชมหัวเราะครืนไม่มีจิตสำนึกด้านความปลอดภัยเลยสงสัยคนไทยคงจะไว้ใจคนอื่นมากเกินไป ท่ามกลางบรรยากาศที่ผสมปนระหว่างเสียงหัวเราะเยาะและความดูแคลนโสภาก็พยักหน้าอย่างพึงพอใจสำหรับเธอแล้วประตูตรวจตั๋วคือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีแท่งเหล็กหนาหนักกล้องวงจรปิดกลไกที่ซับซ้อนสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ต้องได้รับการปกป้องด้วยความระแวดระวังไม่ใช่ความไว้วางใจดังนั้นเธอจึงไม่อาจเชื่อสายตากับประตูอันแสนเรียบง่ายของประเทศไทยได้แบบนี้จะดีเหรอใครๆก็ลักลอบขึ้นรถไฟได้น่าสิ เมื่อได้ยินดังนั้นผู้ร่วมรายการชายที่นั่งอยู่ข้างๆก็พูดแทรกขึ้นมาสงสัยเป็นเพราะคนไทยตัวเล็ก เลยกระโดดข้ามไม่ไหวละมั้งเสียงหัวเราะดังลั่นขึ้นมาอีกระลอก หลังจากรายการออกอากาศโพสต์ล้อเลียนอย่างประตูตรวจตั๋วไทยคือประตูหมันอดก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วบนโซเชียลมีเดียประเทศไทยซึ่งเคยภาคภูมิใจในเทคโนโลยีที่กำลังพัฒนาและการคมนาคมที่สะดวกสบายก็กลับกลายเป็นเป้าหมายของการเยาะเย้ยในแบบที่ไม่คาดคิด ทว่าไม่กี่วันต่อมาแก้วโสภาก็ได้เดินทางมาทำงานที่ประเทศไทยเพื่อสัมภาษณ์โครงการความร่วมมือทันทีที่เธอเดินทางจากสนามบินมายังสถานีรถไฟเธอก็ได้ตระหนักว่าคำเยาะเย้ยของเธอนั้นตื้นเขินเพียงใดประตูตรวจตั๋วที่เธอเคยเหน็บแนมว่าเป็นประตูหมันอดกลับแฝงไปด้วยปรัชญาแห่งความไว้วางใจที่กัมพูชาได้สูญเสียไปแต่ประเทศไทยยังคงรักษามันไว้ นี่คือเรื่องราวของวิศวกรหญิงชาวกัมพูชาที่ได้ตระหนักถึงพลังที่แท้จริงที่เธอมองข้ามไปท่ามกลางคำเยาะเย้ยของตนเองในขณะเดียวกันนี้ก็เป็นบันทึกแห่งความภาคภูมิใจและแนวคิดของประเทศไทยที่ถูกสลักไว้บนประตูบานเล็กๆที่เราเดินผ่านกันอยู่ทุกวัน แก้วโสภาอายุ 35 ปีสังกัดแผนกเทคนิคของการรถไฟหลวงกัมพูชารับผิดชอบด้านการออกแบบโครงสร้างพื้นฐานระบบรางคนรอบข้างเรียกเธอว่านางพญาเหล็กเธอเป็นพวกสมบูรณ์แบบนิยมเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและเชื่อว่าตนเองคือวิศวกรที่ค้ำจุนประเทศชาติ ครั้งนี้เธอมาประเทศไทยเนื่องจากการรถไฟกัมพูชาและการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ริเริ่มโครงการร่วมกันในหัวข้อการปรับปรุงประสบการณ์ผู้ใช้เพื่อเปรียบเทียบระบบของทั้งสองประเทศและเรียนรู้ซึ่งกันและกันสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งของกัมพูชาก็ได้ทำการสัมภาษณ์และผลิตรายการเกี่ยวกับโครงการนี้และนั่นก็คือสาเหตุที่นำไปสู่วาทะประตูหมาลอด อันที่จริงโสภามีความรู้สึกที่ซับซ้อนต่อประเทศไทยอยู่แล้วหลายปีก่อนบริษัทรถไฟที่เธอทำงานอยู่ได้จัดบริการพิเศษขึ้นเฉพาะผู้โดยสารชาวไทยเท่านั้นที่จะได้รับการอัปเกรดเป็นตู้โดยสารชั้นหนึ่งฟรีนี่เป็นการแสดงความขอบคุณต่อนักท่องเที่ยวชาวไทยคนหนึ่งที่ได้ช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่งอย่างกล้าหาญในอุบัติเหตุทางรถไฟที่กัมพูชาซึ่งเป็นการแสดงออกถึงไมตรีจิตของบริษัท อย่างไรก็ตามรายงานที่โสภาได้รับในภายหลังกลับระบุพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของผู้โดยสารชาวไทยหลายประการรายงานระบุว่าพวกเขาทิ้งขยะไว้บนที่นั่งส่งเสียงดังในตู้โดยสารหรือแม้กระทั่งมีคนหยิบกระเป๋าเดินทางของผู้อื่นไปผิดนี่น่าเหรอคนไทยผู้สุภาพเกิดอะไรขึ้นหรือว่าคนไทยเปลี่ยนไปแล้ว เธอรู้สึกผิดหวังจนกระทั่งเกิดความรู้สึกที่เกือบจะดูถูกประเทศไทยขึ้นมา เธอภาคภูมิใจในเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงของประเทศตนเองเสมอมาจากพนมเปญไปเสียมราฐใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงตัวถังรถไฟที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์การเดินรถที่ราบรื่นและการตกแต่งภายในที่เปี่ยมด้วยความทันสมัยและความหรูหราแบบกัมพูชานี่สิถึงจะเป็นสุดยอดของเทคโนโลยีเธอภาคภูมิใจเช่นนั้นเสมอมาในฐานะวิศวกรเธอก็ชื่นชมการออกแบบที่นั่งอันหรูหราบนรถไฟของกัมพูชาเป็นอย่างยิ่งเทคโนโลยีต้องมาพร้อมกับความงดงามอลังการ ด้วยเหตุนี้เธอจึงไม่ค่อยกระตือรือร้นกับการเดินทางมาทำงานที่ประเทศไทยในครั้งนี้จะมาเรียนรู้อะไรจากไทยได้กันเธอพึมพำกับตัวเองขณะมองออกไปนอกหน้าต่างเครื่องบินเนื่องจากมีทีมงานสัมภาษณ์เดินทางมาด้วย เธอจึงสามารถปั้นรอยยิ้มที่มั่นใจกว่าปกติพร้อมกับความหยิ่งทะนงว่ารถไฟของกัมพูชาคือมาตรฐานโลกและบินมายังประเทศไทย ในตอนนั้นเธอไม่รู้เลยว่าอีกเพียงไม่กี่วันความคิดที่เธอเคยยึดถือเป็นสัจธรรมจะกลับตาลปัตรไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อก้าวเท้าลงสู่สนามบินสุวรรณภูมิโสภาก็อดที่จะสูดหายใจด้วยความประหลาดใจไม่ได้พื้นห้องโถงขัดมันวาวว่าปราศจากฝุ่นแม้แต่เม็ดเดียวแม้แต่อากาศก็ดูสดชื่นอย่างน่าประหลาดพนักงานที่โถงผู้โดยสารขาเข้าทุกคนต่างต้อนรับเธอด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยคำพูดนี้ช่างอบอุ่นอย่างน่าอัศจรรย์ ป้ายบอกทางไปยังพื้นที่รับกระเป๋ามีหลายภาษาอังกฤษจีนไทยผู้คนเคลื่อนไหวอย่างไม่ลังเลไม่มีการเคลื่อนไหวที่เกินความจำเป็นกระแสผู้คนไหลลื่นราวกับสายน้ำทำไมถึงได้ราบรื่นขนาดนี้เธออดไม่ได้ที่จะถามเพื่อนร่วมงานที่อยู่ข้างๆเขาเพียงยักไหล่คงเป็นเพราะจัดฉากไว้เพื่อถ่ายทำละมั้ง ถึงกระนั้นในใจของโสภาก็เริ่มเกิดความรู้สึกบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ด้วยคำว่าจัดฉาก ระหว่างทางจากสนามบินไปยังโรงแรมเธอมองออกไปนอกหน้าต่างถนนหนทางในกรุงเทพสะอาดอย่างไม่น่าเชื่อสัญญาณไฟจราจรเปลี่ยนอย่างแม่นยำทุกวินาทีรถทุกคันต่างรักษาระยะห่างและเคลื่อนที่ไปอย่างเงียบเชียบเป็นระเบียบราวกับเครื่องจักรแต่ก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกอึดอัดภาพความมีระเบียบวินัยนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับพนมเปญที่แสนวุ่นวายที่เธอรู้จัก หลายวันต่อมา เธอได้อ่านข่าวว่าในการจัดอันดับสนามบินที่สะอาดที่สุดในโลกปี 2024 สนามบินต่างๆของไทยมักจะติดอันดับต้นๆอยู่เสมอในขณะที่สนามบินนานาชาติพนมเปญกลับไม่มีชื่ออยู่ในนั้นเมื่อเห็นตัวเลขเหล่านี้โสภาก็หัวเราะอย่างขมขื่นเป็นอย่างนี้นี่เองไม่ใช่เรื่องบังเอิญสินะ สะอาดและเป็นมิตรแต่นั่นมันเป็นแค่จิตวิญญาณของการบริการไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเทคโนโลยีรถไฟของไทยเลยเธอพยายามโน้มน้าวตัวเองและก้าวขึ้นรถไฟเพื่อเข้าสู่ใจกลางเมือง รถไฟเคลื่อนขบวนออกไปอย่างเงียบเชียบแรงสั่นสะเทือนของตัวรถน้อยมากจนเธอรู้สึกถึงความรู้สึกที่ยากจะบรรยายได้อีกครั้งมีอะไรบางอย่างที่แตกต่างจากกัมพูชาอย่างสิ้นเชิงสุดท้ายแล้วมันคืออะไรกันแน่เธอยังคงไม่รู้ วันรุ่งขึ้นโสภาและคณะผู้แทนจากกัมพูชาได้เดินทางไปเยือนการรถไฟแห่งประเทศไทยผู้ที่ให้การต้อนรับพวกเขาคือผู้อำนวยการสมชายจากแผนวิเทศสัมพันธ์ท่านโค้งคำนับอย่างสุภาพและกล่าวเป็นภาษาอังกฤษว่ายินดีต้อนรับทุกท่านครับก่อนอื่นผมจะพาทุกท่านชมสิ่งอำนวยความสะดวกภายในสถานีก่อน ผู้อำนวยการสมชายในชุดสูทเรียบร้อยเป็นคนที่ใช้คำพูดอย่างระมัดระวังแม้จะผ่านล่ามก็ยังสัมผัสได้ถึงความจริงใจของท่านโสภาค่อยๆพูดว่าคนไทยต้นแบบเลยนะเนี่ยแต่รอยยิ้มเย้ยหยันนั้นก็หายไปอย่างรวดเร็วในเวลาต่อมา เมื่อลงบันไดเลื่อนลึกเข้าไปในทางเดินของสถานีกลางกรุงเทพพิวัตรอุปกรณ์สีเงินวาววับก็ปรากฏขึ้นประตูตรวจตั๋วถูกจัดเรียงเป็นแถวตรงทุกครั้งที่ผู้โดยสารแตะบัตรจะมีเสียงติ๊ดเบาๆดังขึ้นประตูจะเปิดออกทันทีและปิดลงทันทีหลังจากนั้นการกระทำต่อเนื่องนี้เกิดขึ้นอย่างเงียบเชียบและราบรื่นอย่างน่าทึ่ง ผู้อำนวยการสมชายชี้ไปทางนั้นนี่คือระบบตรวจตั๋วของบริษัทเราครับ ฮะนี่น่าเหรอโสภาอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเพื่อนร่วมงานของเธอก็หัวเราะคิกคักมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับรั้วเหล็กหนาเตอะและระบบจดจำใบหน้าที่พวกเขาคุ้นเคยในกัมพูชามีเพียงประตูสูงระดับเอวที่ปิดเปิดอย่างแผ่วเบาเรียบง่ายเกินไปแบบนี้เด็กก็กระโดดข้ามได้สบายเลย ถ้าอยู่ที่กัมพูชา3 วันก็พังแล้วคำเหน็บแนมดังขึ้นอย่างต่อเนื่องเสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วทางเดินทีมงานสัมภาษณ์ได้บันทึกภาพช่วงเวลานี้ไว้และผู้กำกับของสถานีโทรทัศน์ก็พยักหน้าอย่างพึงพอใจนี่เป็นฉากที่ดีมาก ฟิล์มม้วนนี้ได้ถูกนำไปออกอากาศที่กัมพูชาในภายหลังทำให้ทั้งสตูดิโอไปด้วยเสียงหัวเราะ คงมีคนหนีขึ้นรถไฟเยอะแน่ๆโสภาแค่นเสียงเซ็นเซอร์ก็ช้ามากใครๆก็แอบมุดเข้าไปได้ ผู้อำนวยการสมชายเพียงยิ้มอย่างสุภาพเชิญทุกท่านลองเดินผ่านดูครับ พวกเขาค่อยๆเดินผ่านหน้ากล้องไปทีละคนในตอนนั้นเองโสภาก็หยุดนิ่งไม่มีใครหนีขึ้นรถไฟเลยผู้โดยสารหลายร้อยคนทยอยเดินผ่านไปโดยไม่มีการเบียดเสียดหรือความวุ่นวายเสียงแตะบัตรดังขึ้นอย่างสม่ำเสมอราวกับว่าทุกคนกำลังเคลื่อนไหวไปตามจังหวะเดียวกัน ผู้อำนวยการสมชายกล่าวอย่างใจเย็นประตูตรวจตั๋วนี้สามารถให้คนผ่านได้70คนต่อนาทีการออกแบบนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อป้องกันขโมยครับ แต่มีไว้เพื่อไม่ให้รบกวนการเดินทางของผู้ใช้บริการ ไม่ได้มีไว้เพื่อป้องกันขโมยโสภาทวนกับตัวเองประตูตรวจตั๋วของกัมพูชาสร้างขึ้นบนพื้นฐานของความหวาดระแวงประตูตรวจตั๋วของไทยออกแบบขึ้นบนพื้นฐานของความไว้วางใจเพียงแค่ประตูบานเดียวความแตกต่างระหว่างสองวัฒนธรรมก็ปรากฏชัดเจน เมื่อมองดูผู้คนที่กำลังเดินผ่านไปโสภาก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงภาพในสถานีรถไฟของประเทศตนเองผู้คนที่แซงคิวผู้คนที่ผลักประตูอย่างแรงและเสียงตะคอกของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเธอเคยเชื่อมาตลอดว่านั่นคือเรื่องปกติแต่ความปกตินั้นบัดนี้กำลังพังทลายลงอย่างเงียบๆในสถานีไม่มีเสียงหัวเราะอีกต่อไปมีเพียงเสียงติ๊ดของเครื่องตรวจตั๋วที่ดังก้องเบาๆหลังจากเดินผ่านประตูตรวจตั๋วไปแล้วภาพที่ปรากฏกลับไม่ใช่สถานีที่เธอคุ้นเคยโสภาอดไม่ได้ที่จะหยุดฝีเท้าที่นั่นเงียบสงบราวกับผืนน้ำแม้จะเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนยามเช้าชานชาลาที่ควรจะมีผู้โดยสารหลายร้อยคนแต่กลับไม่มีใครเบียดเสียดไม่มีใครพูดเสียงดังพนักงานออฟฟิศในชุดสูทนักเรียนนักท่องเที่ยวทุกคนต่างยืนเข้าแถวตามเส้นลูกศรเล็กๆอย่างเป็นธรรมชาติรอคอยตาของตนเองอย่างเงียบๆไม่มีใครแตกแถวเมื่อมีที่ว่างคนถัดไปก็จะก้าวขึ้นไปเองโดยอัตโนมัติไม่มีการพูดคุยหรือคำสั่งใดๆแต่ทั้งหมดดูเหมือนจะทำงานเป็นหน ตั้งเดียวกัน ทำไมไม่มีใครคอยบอกพวกเขาเลยล่ะโสภาเอียงคอด้วยความสงสัย ผู้อำนวยการสมชายที่อยู่ข้างๆยิ้มที่เมืองไทยการเข้าคิวไม่ได้เป็นแค่กฎระเบียบครับแต่ผู้คนรู้สึกคุ้นเคยกับการเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อและมีความเกรงใจซึ่งกันและกันมากกว่า แนวคิดนี้ได้หยั่งรากลึกลงในจิตใต้สำนึกและท้ายที่สุดก็ได้ก่อให้เกิดความเป็นระเบียบขึ้นมา คำพูดนี้ทำให้โสภาสูดหายใจเข้าลึกความเป็นระเบียบเกิดจากคำสั่งเธอเชื่อเช่นนั้นมาตลอดทว่าภาพที่อยู่ตรงหน้ากลับถูกสร้างขึ้นบนความไว้วางใจไม่ใช่คำสั่งเธอเริ่มตระหนักว่าค่านิยมทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ไม่มีใครมองกำลังงอกงามขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติที่นี่ รถไฟมาถึงประตูเปิดออกทุกคนพร้อมใจกันถอยหลังหนึ่งก้าวจนกระทั่งผู้โดยสารทุกคนลงจากรถหมดไม่มีใครขยับแม้แต่น้อยในความเงียบนั้นมีเพียงเสียงโลหะเสียดสีกันสักพักแถวก็เริ่มเคลื่อนไหวทุกคนก้าวขึ้นรถอย่างใจเย็นไม่มีใครรีบร้อนไม่มีใครบ่น เธออดนึกถึงการทะเลาะวิวาทและภาพการเบียดเสียดที่เห็นได้บ่อยครั้งบนชานชาลาที่พนมเปญหรือเสียมราฐไม่ได้เธอเคยคิดว่านั่นคือความมีชีวิตชีวาเปี่ยมด้วยรสชาติของชีวิตแต่ตอนนี้เธอรู้สึกละอายใจกับความคิดนั้น ฉันคิดว่าฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมประตูบานเล็กๆนั่นถึงไม่พังโสภาพึมพำสิ่งที่ขับเคลื่อนรถไฟไทยไม่ใช่กฎระเบียบแต่คือความไว้วางใจไม่ใช่การสอดส่องแต่คือความสมัครใจไม่ใช่เครื่องจักรแต่คือจิตใจของผู้คน ยังไม่ทันขาดคำรถไฟก็เคลื่อนขบวนออกไปอย่างราบรื่นโสภากลั้นหายใจมองนาฬิกาเข็มชั่วโมงและเข็มนาทีตรงกับเวลาออกเดินทางที่กำหนดไว้อย่างพอดิบพอดี ความคลาดเคลื่อนในการออกเดินทางตอนนี้คือศูนย์ครับผู้อำนวยการสมชายกล่าวอย่างใจเย็นคำพูดนี้ไม่ได้มีเจตนาโอ้อวดแม้แต่น้อยมีเพียงการยืนยันถึงความพยายามในแต่ละวันที่แสนอบอุ่น โสภาถอนหายใจเบาๆและยิ้มเล็กน้อยนั่นไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความดูแคลนหรือเย้ยหยันแต่เป็นรอยยิ้มที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเมื่อหัวใจถูกสัมผัสน่าทึ่งมาก นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้สัมผัสกับการออกเดินทางของรถไฟที่เงียบสงบขนาดนี้ราวกับว่าเวลาเองกำลังเคลื่อนเข้ามาหาผู้คนอย่างอ่อนโยน ผู้อำนวยการสมชายหรี่ตาเล็กน้อยใช่ครับรถไฟไทยใช้ลมหายใจของผู้คนในการขีดเขียนเวลาไม่ได้ใช้เครื่องจักรในการวัด สิ่งที่วัดการไหลคือเครื่องจักรแต่สิ่งที่สัมผัสการไหลคือมนุษย์ คำพูดนี้ซึมลึกเข้าไปในใจของเธอใช้ลมหายใจของผู้คนในการขีดเขียนเวลาความหมายของคำว่าแม่นยำในใจของเธอกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงียบๆจากนั้นโสภาก็ย้ายจากชานชาลารถไฟธรรมดาไปยังชานชาลารถไฟความเร็วสูงแม้จะอยู่ในสถานีเดียวกันแต่ความหนาแน่นของบรรยากาศดูเหมือนจะเปลี่ยนไปนี่เป็นความรู้สึกที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ทันทีที่ก้าวเท้าขึ้นไปบนชานชาลารถไฟความเร็วสูงโสภาก็กลั้นหายใจผู้คนหลายร้อยคนกำลังเข้าแถวรอแต่บรรยากาศกลับปลอดโปร่งมีเพียงเสียงลมและเสียงประกาศจากลำโพงที่ดังก้องดูเหมือนว่าแม้แต่เวลาก็ยังกลั้นหายใจทำไมถึงเงียบขนาดนี้เธออดไม่ได้ที่จะถามเสียงเบา ผู้อำนวยการสมชายยิ้มอย่างอ่อนโยนในประเทศไทยความเงียบไม่ใช่การอดทนแต่เป็นการไม่รบกวนเวลาของผู้อื่นและถือเป็นวัฒนธรรมแห่งความสบายใจหรือที่เราเรียกว่าความเกรงใจตัวอย่างเช่นหลังจากทานอาหารเสร็จผู้คนจะนำขยะไปทิ้งไม่ใช่เพียงเพราะไม่อยากสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นแต่ยังคำนึงถึงผู้ที่จะมาใช้บริการต่อด้วย วัฒนธรรมแห่งการเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่นี้ได้รับการสืบทอดจากบรรพบุรุษสู่ลูกหลานมานานหลายร้อยหลายพันปี ความใส่ใจนี้ยังคงเป็นหลักฐานของดินแดนแห่งนี้มาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้กระแสความอบอุ่นก็แผ่ซ่านในอกของโสภาความเกรงใจกลายเป็นวัฒนธรรมนี่คือความรู้สึกที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนที่กัมพูชาความเงียบมักจะถูกมองว่าเป็นความน่าเบื่อแต่ที่ประเทศไทยความเงียบสงบดูเหมือนจะเป็นช่วงเวลาที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกันด้วยคำภาวนาในใจ หลังจากเข้าไปในตู้โดยสารรถไฟความเร็วสูง เธอก็เข้าใจความหมายของมันในทันทีบนเบาะนั่งไม่มีฝุ่นแม้แต่เม็ดเดียวหน้าต่างสะท้อนแสงอ่อนโยนจากภายนอกผู้โดยสารที่นั่งอยู่ข้างๆค่อยๆนำกระป๋องน้ำที่ดื่มหมดแล้วใส่ลงในกระเป๋าของตนผู้คนที่เดินในทางเดินจะพยักหน้าทักทายเบาๆเมื่อเดินสวนกันทุกคนต่างเคารพในการมีอยู่ของกันและกันราวกับถูกเชื่อมโยงด้วยเส้นด้ายที่มองไม่เห็น ระหว่างทางพระอาทิตย์ตกดินย้อมตู้โดยสารให้เป็นสีแดงแสงอันอ่อนโยนอับไล้ใบหน้าของผู้คนทุกคนต่างอ่านหนังสือนอนหลับหรือมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างเงียบๆความเงียบนั้นเปรียบเสมือนบทเพลงประสานเสียงที่ดังก้องอยู่ในใจ ในชั่วขณะนั้นโสภาเข้าใจแล้วว่าความเงียบของคนไทยไม่ใช่ความเงียบงันแต่เป็นการกระทำที่ใกล้เคียงกับการภาวนาการกระทำที่คิดถึงผู้อื่นได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันและหล่อหลอมสถานที่แห่งนี้ขึ้นมาไม่ใช้คำพูด แต่ใช้การกระทำเพื่อสื่อสารนั่นคือพลังของที่นี่แตกต่างจากแนวทางใหม่ของกัมพูชาที่เน้นหนักไปทางเทคนิคสีหน้าของเธอที่สะท้อนบนหน้าต่างไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบอีกต่อไปแต่ฉายแววครุ่นคิดอย่างลึกซึ้ง เสียงประกาศในตู้โดยสารดังขึ้นขณะนี้รถไฟกำลังวิ่งตรงตามเวลา โสภายิ้มและถามว่าที่ว่าตรงเวลามีความคลาดเคลื่อนได้ประมาณเท่าไหร่คะ เวลาล่าช้าโดยเฉลี่ยต่อปีของรถไฟความเร็วสูงไทยคือ30วินาทีครับ1ปีแค่30วินาทีชั่วขณะหนึ่งเธอไม่สามารถเข้าใจความหมายของประโยคนี้ได้30วินาทีนั่นเป็นเพียงช่วงเวลาของการหายใจครั้งเดียวและนั่นคือความคลาดเคลื่อนของทั้งปีแม้สมองจะเข้าใจแล้วแต่หัวใจยังตามไม่ทันที่กัมพูชาเพียงแค่สัญญาณไฟขัดข้องก็อาจทำให้รถไฟล่าช้าเป็นชั่วโมงได้แล้วฝนตกหนักรถไฟก็ต้องลดความเร็วหรือหยุดวิ่งแต่ความล่าช้าก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของการเดินรถเมื่อตระหนักถึงสิ่งนี้ความรู้สึกอบอุ่นก็แผ่ซ่านลึกเข้าไปในอกของเธอ ในศูนย์ฝึกอบรมที่พวกเขาไปเยี่ยมชมต่อมาพนักงานขับรถไฟกำลังทำการจำลองสถานการณ์ด้วยสีหน้าจริงจังแม้จะคลาดเคลื่อนไป5วินาทีร่างกายก็สามารถรับรู้ได้เมื่อได้ยินเสียงของพนักงานขับรถไฟหนุ่มคนหนึ่งโสภาก็ถอนหายใจอย่างชื่นชมถ้าอยู่ที่กัมพูชาแล้วถูกบอกว่าช้าไป5วินาที ทุกคนคงโวยวายกันแน่เสียงหัวเราะของเธอสั่นเครือราวกับพยายามกลั้นน้ำตาในความแม่นยำระดับวินาทีนั้นมีความเป็นมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแท้จริง ในวันสุดท้ายของการเยี่ยมชมโสภาและคณะได้เดินทางมาถึงศูนย์ควบคุมการปฏิบัติการของบริษัทรถไฟความเร็วสูงที่นั่นมีหน้าจอขนาดยักษ์ย้ายที่กินพื้นที่ผนังทั้งด้านจุดสว่างนับไม่ถ้วนแสดงการเคลื่อนไหวของขบวนรถไฟกระพริบราวกับจังหวะการเต้นของหัวใจพนักงานต่างแลกเปลี่ยนคำสั่งผ่านหูฟังอย่างใจเย็นไม่มีใครพูดเสียงดังไม่มีใครแสดงความกังวล ในห้องนี้ความล่าช้า1นาทีเทียบเท่ากับอุบัติเหตุ1ครั้งคำพูดของผู้อำนวยการสมชายทำให้บรรยากาศหนักอึ้งขึ้น ท่านยังได้อธิบายเกี่ยวกับระบบรับมือเมื่อเกิดภัยพิบัติอีกด้วยเมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนเพียงเล็กน้อย AI จะวิเคราะห์ข้อมูลในทันทีและเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยได้เร็วกว่ามนุษย์แต่ผู้ที่ตัดสินใจคนสุดท้ายก็ยังคงเป็นมนุษย์เสมอ เครื่องจักรไม่ได้มีอยู่เพื่อเอาชนะมนุษย์ แต่มีอยู่เพื่อปกป้องมนุษย์ครับ สมบูรณ์แบบเกินไปโสภาอดไม่ได้ที่จะพึมพำเธอไม่เคยเห็นที่ไหนที่สามารถผสมผสานความสัมพันธ์ระหว่างเทคโนโลยีและมนุษย์ได้อย่างลงตัวถึงขนาดนี้ลึกลงไปในข้อมูลที่เยือกเย็นยังคงมีความอบอุ่นของมนุษย์อยู่ความสมบูรณ์แบบที่แสนอ่อนโยนนั้นทำให้หัวใจของเธอสั่นไหว แต่สิ่งที่ทำให้เธอประทับใจที่สุดคือรถไฟความเร็วสูงรุ่นต่อไปที่ถูกนำเสนอในฐานะสัญลักษณ์แห่งอนาคตโมเดลขนาดยักษ์ย้ายปรากฏขึ้นตรงหน้าอย่างเงียบงันผู้บรรยายยิ้มเป้าหมายความเร็วจะสูงขึ้น แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือความเงียบของมันครับ วิดีโอถูกฉายขึ้นแสดงให้เห็นรถไฟที่เคลื่อนที่ไปอย่างแผ่วเบาไม่มีเสียงโลหะเสียดสีกันมีเพียงเสียงการเคลื่อนที่ที่นุ่มนวลราวกับกำลังตัดผ่านอากาศราวกับว่าอนาคตกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบงันคำพูดนี้ของโสภาไม่ใช่คำชมแต่เหมือนกับคำภาวนา ผู้อำนวยการสมชายกล่าวอย่างอ่อนโยนรถไฟของไทยไม่ได้มีอยู่เพื่อให้เร็วที่สุดแต่เพื่อให้ทุกคนไปถึงจุดหมายได้อย่างมั่นคงและเงียบสงบ ในชั่วขณะนั้นบางสิ่งในใจของโสภาก็ละลายลงที่กัมพูชาความเร็วและขนาดคือความภาคภูมิใจแต่ที่ประเทศไทยความเงียบสงบต่างหากที่เป็นเครื่องพิสูจน์ของความไว้วางใจไม่หวือหวาแต่สมบูรณ์แบบเธอคิดในใจประเทศไทยคือประเทศที่กำลังก้าวไปสู่อนาคตอย่างเงียบๆเธอเชื่อมั่นเช่นนั้นและค่อยๆหลับตาลง คืนก่อนเดินทางกลับประเทศที่ล็อบบี้ของโรงแรมโสภาได้รับอีเมลฉบับหนึ่งผู้ส่งคือทีมสืบสวนของสถานีโทรทัศน์ที่เธอร่วมงานด้วยหัวข้อเขียนว่าความจริงเกี่ยวกับกรณีพฤติกรรมของผู้โดยสารชั้นหนึ่ง เมื่อเปิดอีเมลเธอก็สูดหายใจด้วยความตกใจผู้โดยสารที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมจนสร้างปัญหาที่กัมพูชาในอดีตผู้โดยสารชั้นหนึ่งเหล่านั้นไม่ใช่คนไทยผลการสืบสวนพบว่านักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นบางคนได้ปลอมตัวเป็นคนไทยพวกเขาใช้หนังสือเดินทางปลอม ในชั่วขณะนั้นความเจ็บปวดแล่นผ่านหัวใจของเธอภาพของคนไทยที่เข้าแถวอย่างเป็นระเบียบรอคอยอย่างเงียบๆบนชานชาลาปรากฏขึ้นในใจของเธออีกครั้งไม่มีใครทะเลาะวิวาทไม่มีใครหยาบคายความจริงที่เธอเคยไม่อยากจะเชื่อในที่สุดก็ได้ปรากฏเป็นรูปธรรมต่อหน้าเธอ ฉันผิดเองเสียงแผ่วเบาดังออกมาจากปากของเธอเธอไม่ได้ตำหนิความไม่รู้ของตนเองแต่เสียใจที่มองไม่เห็นความจริงนั่นไม่ใช่ความล้มเหลวแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ บนเที่ยวบินขากลับเธอเปิดสมุดบันทึกความเงียบสงบความไว้วางใจการออกแบบที่ยึดมนุษย์เป็นศูนย์กลางคำศัพท์ที่ได้เรียนรู้จากประเทศไทยเต็มหน้ากระดาษนำสิ่งเหล่านี้ไปปรับใช้กับรถไฟของกัมพูชาความคิดนี้ค่อยๆลุกโชนขึ้นในใจของเธอ หลังจากกลับถึงประเทศในการประชุมของแผนกเทคนิคโสภาได้เสนอว่าฉันต้องการสร้างระบบที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความไว้วางใจไม่ใช่การออกแบบเพื่อควบคุมผู้ใช้ยุคของการสร้างประตูตรวจตั๋วและสถานีที่ตั้งอยู่บนความหวาดระแวงต่อมนุษย์ได้จบลงแล้ว ในตอนแรกเพื่อนร่วมงานต่างหัวเราะเยาะเธอแต่เธอไม่ยอมแพ้หลายเดือนต่อมาที่สถานีแห่งใหม่ที่สร้างขึ้นในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งการออกแบบผังการสัญจรที่ไว้วางใจมนุษย์ที่โสภาเสนอได้ถูกนำมาใช้ลดจำนวนกล้องวงจรปิดขยายทางเดินสร้างโครงสร้างที่ทำให้ผู้ใช้สามารถเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อกันได้อย่างเป็นธรรมชาติ ผลลัพธ์คือข้อพิพาทลดลงประสิทธิภาพในการดำเนินงานก็สูงขึ้นสถานีกลายเป็นสถานที่ที่สงบสุขขึ้นสามารถพาลูกมาที่นี่ได้อย่างสบายใจแล้วทุกครั้งที่ได้ยินคำชมจากผู้ใช้บริการอกของโสภาก็อุ่นขึ้นมาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนหนึ่งก็กล่าวว่าไม่น่าเชื่อเลย กล้องวงจรปิดลดลง แต่ผู้คนดูเหมือนจะอ่อนโยนขึ้น เมื่อยืนอยู่บนชานชาลาที่สร้างเสร็จแล้วรับลมที่พัดมาเธอก็ยิ้ม ความเงียบสงบเริ่มต้นจากความไว้วางใจ ภาพของเช้าวันนั้นที่ประเทศไทยยังคงดังก้องอยู่ในใจของเธอ หลายสัปดาห์ต่อมาสถานีโทรทัศน์กลางของกัมพูชาได้ออกอากาศรายการพิเศษเกี่ยวกับการเดินทางไปประเทศไทย โดยใช้ชื่อว่า ประเทศไทยชาติที่ขับเคลื่อนด้วยความเงียบสงบ รายการเริ่มต้นด้วยการเดินทางของโสภาจากสนามบินสุวรรณภูมิชานชาลาที่แทบจะไร้เสียงแถวของผู้คนที่เป็นระเบียบและภาพที่ทุกคนเดินผ่านประตูตรวจตั๋วบานเล็กๆราวกับหายใจเป็นจังหวะเดียวกันผู้ชมในห้องส่งค่อยๆเงียบลง เสียงบรรยายดังขึ้น ในประตูตรวจตั๋วบานเล็กๆนี้มีความไว้วางใจที่โลกได้หลงลืมไปแล้วดำรงอยู่ ทันทีที่รายการจบลงแขกรับเชิญในสตูดิโอก็พร้อมใจกันปรบมือนั่นไม่ใช่เสียงโห่ร้องแต่เป็นเสียงปรบมือที่เงียบงันและเต็มไปด้วยความเคารพผู้ร่วมรายการคนหนึ่งที่เคยหัวเราะเยาะได้พูดหน้าไมโครโฟนว่าน่าขันจริงๆพวกเราเคยหัวเราะว่าประตูตรวจตั๋วของไทยเหมือนประตูให้หมาลอด แต่ที่จริงแล้ว พวกเราต่างหากที่บ้าคลั่งนั่นไม่ใช่ประตูบานเล็กๆนั่นคือทางเข้าสู่ความไว้วางใจ คำพูดนี้ทำให้ทั้งห้องประชุมกลับสู่ความเงียบอีกครั้งแล้วก็มีคนหนึ่งพูดขึ้นเบาๆ พลังของประเทศไทยอยู่ในที่ที่ไม่มีเสียง หลังจากรายการออกอากาศก็ได้รับการนำไปเผยแพร่ต่อโดยสื่อทั่วโลกโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยความคิดเห็น วัฒนธรรมที่ไม่วุ่นวายเท่านั้นที่จะสร้างรถไฟอันดับหนึ่งของโลกได้ ความไว้วางใจคือการรับประกันความปลอดภัยที่แข็งแกร่งกว่าเซ็นเซอร์ใดๆ พวกเขาไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยกฎระเบียบแต่ด้วยหัวใจ ความเงียบสงบของที่นี่ทำให้ฉันน้ำตาไหล ใต้ความคิดเห็นเหล่านั้นคือรูปภาพของสถานีแห่ง ความไว้วางใจ ที่โสภาออกแบบแสงแดดสาดส่องบนชานชาลาผู้คนที่เดินอยู่บนนั้นมีใบหน้าที่เปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจเล็กน้อยและความอ่อนโยนเล็กน้อย เสียงบรรยายสุดท้ายดังขึ้นอย่างเงียบๆ ประตูตรวจตั๋วของไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่ประตู โลกได้เห็นพิมพ์เขียวที่ชื่อว่า ความไว้วางใจ หัวใจของคนไทย ภาพค่อยๆเปลี่ยนไปและในที่สุดก็ปรากฏข้อความสีขาวขึ้นมา ความเงียบสงบไม่ใช่ความว่างเปล่าแต่คือความไว้วางใจ หากเรื่องราวนี้สัมผัสหัวใจของคุณโปรดกดติดตามและกดไลค์เพื่อสนับสนุนประเทศที่ทำให้โลกต้องทึ่งแห่งนี้ประเทศไทย เสียงปรบมืออันเงียบงันของคุณจะเป็นพลังขับเคลื่อนสำหรับความประทับใจครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า